อ้าวกับหัวพร้อมคนพร้อมครับ
หัวพร้อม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  หัวพร้อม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 
แดงนี่ดูแล้วเขายาวกว่านะครับเขายาวกว่า
หัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียตอนต่อต่อเข้าได้เสีย
อ้าวต่อหัวต่อเขาครับต่อหัวต่อเขาได้เสีย
หัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียครับ
พี่เลี้ยงเขาเต้นเลยพี่เลี้ยงมาเลย
แดงนั้นไปนั้น
ดำที่มา
ดำเกี้ยมาดำแตงมาดำแตงมา ถือว่าถือเข้าอยู่ครับถือว่าถือเข้าอยู่กลางน้ำ
แดงนี่เขาดีนะครับสมาชิก
แดงเข้ายาวว่านะครับสมาชิกแดงเข้ายาวว่านะครับ
เขาหน้าหิ้วนะเขาลาเปี้ยเลยครับแหลมเปี้ยเลยหน้าหิ้วนะ
แดงเข้ายาวเขาว่าก็ว่าหัวแท่งกันนะครับแดงนี่หัวแท่งนะครับ
สองสองนะข้างสองสอง
นับต่อ แดงดันไปแดงดันไป
ดำต่อนะดำต่อนะสมาชิก
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ถือว่าถือก้อนอยู่กลางกระน้ำครับถือว่าถือก้อนอยู่กลางกระน้ำ ดำกดมาดำก้ม ดำกดไว้ดำกดไว้ แดงก็ไม่ดื้อนะครับแดงก็ไม่ดื้อ
เองเกี่ยวไป
แดงแทงไป ตุ้งไม่ตุ้งไม่รู้แทงไปก่อน
ดำดีมา
แทงไปก่อนตุ้งไม่ตุ้งไม่รู้
เฮ้ยดำหาข้าง
ดำก็ดำไม่ห้าข้างดำไม่ห้าข้าง
มาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง
ดำไม่ห้าข้างดำไม่ห้าข้าง
เอ้ยเดี๋ยวครับกลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง
ได้ครับเข้าใครกินว่าเข้าใครกินว่า
ดำก็ตั้งเขาดีนะครับตัวดำตั้งเขาดีนะ
รักกันตั้มรักกันต้อยครับคนนี้รักกันตั้มรักกันต้อย เด็กนี่ว่าจากโซจโจเมลามาดครับผม ส่วนดำมาจากอ่าสนามรับสมบูรณ์ครับอำเภอปอปลา
แดงโค้งปักไปโค้งปักไป
แดงแดงดันไปแดงดันไป แดงที่เข้าดันไป
ไอ้ดำโค้งมาดำท่อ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 
ดำต่อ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 ดำชกดำชกดำชกไว้ดำชกดำชกดำชกแดงพิงไว้ดำชกดำชก
แดงพิงไว้พิงไว้ พิงไว้ดำโค้งไป
ถือว่าถือข้ออยู่ครับ ถือว่าถือข้ออยู่ครับนาจิก แดงเดินเข้ามาดำเขี้ย
ดำโอไป
ดำก้มไปดำก้มไปดำก้มไป
โอไป
ดำก้มไปดำก้มไป
แดงเลี้ยวมาหัวตรงครับเลี้ยวมาหัวตรง
วัวตรงเหมือนเดิมครับวัวตรงเหมือนเดิม
บอกเขาปิดแฟลชนะครับ ปิดแฟลชโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอ
ผู้หญิงที่ถ่ายปิดแฟลชโทรศัพท์นะครับไม่ได้นะครับปิดแฟลชโทรศัพท์
ยังยัง
ปิดแฟลชปิดแฟลชไม่ได้นะครับ
ไอ้ดำนี่ไป แดงเข้ามา แดงเข้ามาแดงเข้ามาตามจุกไว้ดำจุกไว้ดำจุกไว้ดำอีทอดดำอีทอดยังมาได้ครับยังบ่พ้นยังบ่พ้น
แดงแดงจูเข้า
ดำดำจุกไปดำโคไปดำโคไป
ดำจุกไปดำจุกไปดำจุกไป ดำจุกไปดำจุกไปดำจุก
ดำ โคดำโคไป
ดำมากลาง ดำโซ่ดำจุกดำจุกดำโซ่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 
ดำโคกลางดำโคกลางดำดอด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 
พี่โยมาโยดำโซ่ดำโซ่
แดงพิงไว้แดงพิงไว้แดงพิงไว้
ดำอย่างจุกนะครับดำอย่างจุกอยู่
แดงกวานมาเลี้ยวมาหัวตรงครับเลี้ยวมาหัวตรง
เดี๋ยวบอกว่าตรงครับบอกว่าตรงไหนอีกครั้งครับ ครับบอกว่าตรงไหนอีกครั้ง
หลังโหตัวดำนี่เริ่มมีน้ำแดงไหลนะครับหลังโหตัวดำ ตัวแดงเข่ายาวกว่านะครับตัวแดงเข่ายาวกว่านะ
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ดำ
ดำโคแดงโคไปแดงโคไปแดงโค
แดงก้มไปแดงก้มไปแดงก
ดำเลี้ยวมา
้มแดงก้ม
แดงนี่เทิดดีนะครับเทิดมาหัวตรงครับเทิดมาหัวตรง
ขึ้นบนเลยดิลูกขึ้นบนเลยดิ เอาละ
ดำต่อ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  หกนาที โอ้นี่ทิ้งกันสี่แสนนะครับระวังไฟแดงแมงมุมแดงเลอตอนะครับ พบกับฝ่ายน้ำเงินนินงามยอดพิชิตชัยเจ้าพายุนะครับ แดงโคไปแดงโคไปดำออกมาแดงโคไปดำเลี้ยวมาแดงเทิดดีนะครับแดงเทิดดีนะ ขาหัวพระตัวดีนะครับตัวแดง
เล่ว่าลงกำลังว่าแดงว่าสู้ได้ไหม
แดงโคไป
แดงก้มแดงไป ทำก้มมา
เลี้ยวมา โอ้เลี้ยวดีครับเลี้ยวดีครับตัวแดง ดำโค้งขึ้นมา
ทำเดินไป
แดงแดงกระเทิดไป ตัวแดงจาก
สองลองสองลอง
ไทโคเพชรทองคำสจโจเมลามานะครับ ตัวดำเจ้าพายุนี่สนามกีฬาชนโคทรัพย์สมบูรณ์สังกัดลีเงินเดือนครับ
สามสองลง สามสองลงสามสองลง
เอ้ยดำจกไว้ดำจกไว้ดำจกไว้แดงเทิดมาหัวตรงครับเทิดมาหัวตรงแต่ว่าตัวแดงนี่เก็บอาวุธได้นะครับ ผมว่าตัวดำไม่ทอเลย
สามสองลงสามสอง
ราคา ต้านรองขึ้นมาครับดำดำดำ ราคาต้านรองขึ้นมาครับ ไอ้แดงโค้งไปแดงโค้งไป ดำจกไว้ดำจกไว้ดำจกไว้แดงเดินเลี้ยวมา
ดำก้ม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 
โค้งมา
ลุกกันนะมาทิก
ราคาอยู่ดำบาดแผลอยู่ดำนะครับ
ราคายังอยู่ดำครับราคายังอยู่ดำ
ตัวแดงนี่ผมมีบาดแผลเลยนะ พอตัวดำนี่เริ่มมี แผลคิดแผลควรนะครับน้ำแดงไหลซิบซิบละ
ผมเรียกว่าแดงรู้ได้นะครับสมาชิกผมเรียกว่าแดงรู้ได้นะครับแต่ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
เอ้ย กอดไว้
ดำก้มดำก้ม
แดงเรียกมา
แดงวิ่งลับไป แดงวิ่งลับไป
ไอ้กอดไปดำนี่มา
ดำแดงไป
มาถึงนะครับเข่ามาถึงนะตัวดำนะ
ดำเกี้ยไป
ปวดแผลลูกปวดแผล
เข่าไม่ถึง
บาดเฟ่จากจะอยู่ดำเลยเห็นบาดเฟ่จากจะอยู่ดำแล้ว
เลือดต่อเลือดต่อปวดแผล
ดำโคมา ดำโคมา
ราคายังอยู่ดำนะครับราคายังอยู่ดำสามสองลง เวลาจะให้เอาไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วกับพี่ จะเอาเปรียบอย่างเดียว
ไม่ใช่เอาเปรียบผมตัวเพชรตัวเพชร ตัวตัว
เก็บอะไร เก็บอะไรราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
เบียดเบียดนะราคาเบียดเบียดนะราคาเบียดนะสมาชิกนะ เก้านาทีผ่านครับเก้านาทีผ่านแดงโคไม่แดงเข้าไปแดงเข้าไปแดงเข้าไป
แดงเดินหน้าแล้วแดงเดินแล้วแดงเดินแล้ว แดงรุ่นไป
แดงเข้าไป ดำนี่มาแดงเข้าไป แดงไอ้ดำนี่หาข้างนะครับตัวดำนะ
น้ำยาข้างน้ำยาข้างอ่ะ แดงทื่อเขาอยู่บนแดงทื่อเขาอยู่บน วัดโยเล่ว่าดำเรือไม่เรือดำไม่เรือดำไม่เรือ ดำทื่อเขาเดินมา
งัวถึงหัวเขาอยู่ครับงัวถึงหัวเขาอยู่
ดำอยู่บน ดำเดินมาแดงกรอดไป คนละดอกคนละดอกคนละที่จะใครโต๊ะใครโต๊ะใครไม่โต๊ะกัน
จิ้มเอาลูกจิ้มเอาจิ้มเอา
ทำไมจิกแนวเอง
จิ้มเอา
แดงกอดไว้ดำเลี้ยวมา
ควานดำควานดำควาน
แต่ไอ้ดำเข้าข้างดำเข้าข้างดำมีดอได้ไหมดำมีดอได้ไหม
ดำชุกดำชุก
ดำกอดไว้ดำกอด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 แดงพิงไว้แดงพิงไว้แดงพิงไว้
ดำคอดมาดำคอดไว้ดำคอดไว้ดำคอดไว้ ดำคอดไว้ แดงพิงไว้ทำไมแดงพิงไว้ดำคอดไว้
ทับไปทับไปเลย
ดำคอดไว้ ดำคอด
ทับไปเลยทับไปเลย
ดำคอดไว้ดำคอดไว้
แต่ว่าตัวดำนี่มีอาการหอบเหนื่อยกว่านะครับ ที่ปุ่มข้าแมวข้าแมวนะครับ แดงพิงไว้แดงพิงไว้แดงพิงไว้ ดำจุกไปแดงควานมาแดงโค้งไปดำโค้งขึ้นมา มีขาอ่อนนะครับมีขาอ่อนนะตัวแดงนะ ดำนี่ไป
ดำทิมไป
หมดแรงไหมหมดแรง
ดำทิมไป
ดำพักไปดำพักไป
ประกาศอยู่ดำประกาศอยู่ดำ หัวออบด้วยกันทั้งโกนะหัวออบด้วยกันทั้งโก
แดงพักไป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  ดำกอดไว้แดงเทิดมาหัวตรงครับแดงเทิดมาหัวตรง ดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดไว้ ดำมาข้างดำมาข้างแดงเทิดมาครับแดงเทิดมาหัวตรง แดงไอ้ดำพักไป โอ
ดำยก แดงเล่นแดง้เล่นแดงเล่น
แดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่ง
เล่นเล่นแดงเล่นแดงเล่นแดงเล่น้
โอ ตานบาโยครับตานบาโย ไปเขาแตกนะครับตัวแดง
ปลายเขาแตกไปแล้วดำได้ไปเดียว เกียนควายแดงเกียนควายแดงเกียนควายแดง เกียนควายแดงเกียนควายแดง
สิบสองนาทีนะครับสิบสองนาที ตัวดำก็ลิ้นมานะครับตัวดำก็ลิ้นมานะ
ดันดำลินมาแล้วครับดันลินมาแล้ว
สิบสองนาทีนะครับสิบสองนาที
เกียดควายแดงเกียดควายแดงครับสมาชิก เกียดก้าวไม่ก้าวดำลินหลอกล่าวไปแล้ว ไม่รู้คำติดแล้วครับ คำติดแล้ว คำติดแล้วครับสมาชิก คำติดแล้วดำลินลอยแล้วสมาชิก ตัวดำเป็นลุ่มตัวดำเป็นลุ่ม ตัวดำเป็นลุ่มนะครับสมาชิกตัวดำเป็นลุ่มแต่ว่าแดงไม่เอาแดงไม่เอา
ข้ามแดงเข้ามาครับข้ามแดงเข้ามานะ อ้าวต่อหัวต่อเขาครับต่อหัวต่อเขา
ตัวต่อก็ไม่ตัวต่อ
โอ้ แดงอีกดำชนะเลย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 
ดำจะดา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 เลยกับผมดำจะดาเลย